ประเด็น
อร่อยเลยทีเนี้ย
ประเด็นคือลวกปากไง <laughs> ลวกปากไง เอาน้องชาย อันนี้เป็นแบบเกี่ยวกับสร้างเรือสู้กันเหรอแล้วเราต้องทำไง พี่พร้อมแล้ว
อ่าใช่ใช่พี่มันจะเป็นแบบสร้างเรือพี่สร้างเรือคุยคุย
อ้าว แล้วทำไง <laughs> กินข้าวอยู่ในปาก
สร้างเลยพี่กดตรงค้อนอะ
ค้อนโอเคได้แล้วแล้วมีไม้มีอ๋อมีของให้แค่นี้เหรออย่าตายอย่าตาย อย่าตาย รออะไรอะ รออะไรอะรอนี่มาครับอุ้ย โอ้โหครึ่งตัวครับ
พี่จิตพี่จิตเรายังไม่ต้องทำอะไรเลยพี่นั่งเฉยๆก่อน
อ้าวเหรอ
เพราะเรือมันขับไม่ได้พี่
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เดี๋ยว ตีเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ละไม่ได้ละเฮ้ยผิดด้าน ผิดด้านผิดด้านเฮ้ยผิดด้าน ประเด็น
อร่อยเลยทีเนี้ย
ประเด็นคือลวกปากไง <laughs> ลวกปากไง เอาน้องชาย อันนี้เป็นแบบเกี่ยวกับสร้างเรือสู้กันเหรอแล้วเราต้องทำไง พี่พร้อมแล้ว
อ่าใช่ใช่พี่มันจะเป็นแบบสร้างเรือพี่สร้างเรือคุยคุย
อ้าว แล้วทำไง <laughs> กินข้าวอยู่ในปาก
สร้างเลยพี่กดตรงค้อนอะ
ค้อนโอเคได้แล้วแล้วมีไม้มีอ๋อมีของให้แค่นี้เหรอ แล้วจะสร้างได้ยังไงอะมีของแค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ย เฮ้ยไม่ใช่ละย้อนกลับยังไงอะเอาออกไงอะ อ๋อเนี่ยได้ละโอเค อืมแล้วก็ อันนี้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  อันนี้ ไม่ได้แล้วเต็มอันนี้คืออะไร คันโยกเหรอ นี่คือตัวอะไรตีแม็กเต็มแล้วอันนี้ใบพัด มีใบพัดมีตัวเครื่องด้วย
พี่ผมว่าผมสร้างเรือเสร็จแล้ว
เฮ้ย เรืออะไรวะ เอ็งทำยังไงอะ ไอ้ตีพี่ไม่มีไอ้นี่ว่ะพี่ไม่เห็นละ อันนี้เอาออกดิข้างๆเอาออก
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
ข้างๆเอาออก
เดี๋ยวผมต่อเติมให้พี่
อ่า แล้วก็เก้าอี้อ่ะมีเก้าอี้ปะมีเก้าอี้ไหม
มันก็แจกไม่ใช่เหรอพี่เก้าอี้อะ
อ้าวแล้วทำไมเก้าอี้พี่ไปอยู่นั่นอ่ะตีเอ็งทำอะไรเก้าอี้พี่ <laughs> อันนี้คืออะไรอ้าวมันซ้อนกันเอาเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ตีไม่ใช่มันใช่เหรอ นี่อย่างงี้ป่ะ แล้วก็เก้าอี้ป่ะใช่ไหมใส่เก้าอี้ป่ะอย่างงี้ป่ะ
อืมใช่ใช่พี่ต้องใส่
เออ
อ่ะพี่ไปพร้อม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 
ไปไหนไปไหนยังไงต่อ นั่งแล้วไปแล้ว นั่งแล้วอ๋อโอเคครับตอนนี้เรือผมกับหลานชายเสร็จแล้วไปน้องชาย น้องชายไปไหนวะเรือเองเร็วจังวะ นั่นเรือเองเหรอน้องชาย ไม่ใช่นะ
ใช่พี่เรือผมมีโต๊ะเคยเห็นเปล่า
เอ้ยแล้วเราไปไหนต่อ ไปไหนอะ
ไหนพี่ ล่อนไปเรื่อยๆพี่นะไปตรงนั้นนะเห็นไหมพี่ ข้างหน้าพี่
อ๋อล่อนไปเรื่อยโอเค อ๋อรถเราอ๋อรถเราเรือเราไม่ค่อยแรงอ่ะโคตรช้าอย่าว่าไม่ค่อยแรงเลยโคตรกระจอกเลยดีกว่า แค่ชนโขดหินอะแม่งปิวเลย อันนี้คือ โอ้ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้น อันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยาก อันนี้ยากครับ ยากไปยากไปตีมยากไปยากไป เกินไปเกินไป เอ้ย
พี่กิต
เอ้าหลุดเรือหลุดเฮ้ยเฮ้ย
พี่
ตายคาน้ำเรือมันหลุดฮัลโหลพี่ไม่ได้ตรงใจจะให้ อันนี้คืออะไรเรียกร้องได้16อ๋อได้16ทอง แล้วก็ได้อะไรมาใหม่อันนึงก็ไม่รู้อะไรวะ มันให้พี่มาอันนึง โอเคเมนูมีอ๋อถ้ามีทองก็สามารถมาซื้อนี้ได้นะ ระดับสามัญกับธรรมดาอ่ะพี่ซื้อนี้คืออะไร จะได้อะไร ได้ทางด้านของอ๋อได้บล็อกมาเพิ่มอ๋อได้ อะไรเขาเรียกอะไรนะที่คุมเรือไออ่ะจำชื่อไม่ได้ละ แน่ใจนะว่าอยากเปิดตัวเรือของคุณใช่ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ที
เออผมก็เลย
<laughs> ทีมันคืออะไร เอาตีตายได้ยังไง
ทำไมพี่กิตไม่บอกผม
พี่ขอโทษ พี่ไม่คิดว่า พี่ไม่คิดว่าการเปิดตัวเรือเอ้ยไม่บอกพี่ว่าเรียกใช้เรือมันหมายความว่าเราต้องลงแข่งพี่ไม่รู้พี่พลาดแล้ว
พี่กิตพี่กิตพี่กิตมานี่พี่กิตมานี่
sorry sorry sorry
นี่พี่กิตนี่ไปเรือผมดีกว่าพี่
เอาไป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 
เรือที่แต่วุฒิเต็ม เขาอิ่มเหี้ย
ขับยังไงอะขับยังไงเดี๋ยวพี่ขับให้มา อ้าว อ้าวมาเรือตีมันสร้างเองอะ
กด ไป
เอาตีเอา เฮ้ย อันนี้คือเรือเอ๊ะแต่เรือเร็วมากเรือมีล้อเหรอ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเรือมีเร็วเร็ว
ตึงนะพี่เรือมีน้องมันตึง
ตีแต่ล้อเองมัน จะบอกว่ามันไม่ไปตามที่เราต้องการมาตี เรือเองทนต่อแรงขีดข่วนได้เยอะแค่ไหนเนี่ย เรือความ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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมอุปสรรคมันยากจังวะตี เฮ้ยล้อหลุดแล้วตีเฮ้ยไอ้เวละ เฮ้ย เฮ้ยโหแม่งตีลังกาได้ด้วยเดี๋ยว เฮ้ยมันโอ้โห
พี่กิตติดอ่ะ
เฮ้ยมันตีโอ้โหเฮ้ยเรือเอ้ยเอาไปดิไปดิเอาไปเองไปได้กูก็ไปเอาไปคุณไปได้ผมก็ไป ตีพี่ว่าพี่โอเคตายตีพี่ตายแล้วตายเรียบร้อย
ทางเรืออยู่พี่
พี่ได้ถึงอะไรนะปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟไปปลาคาร์ฟป่ะ ปลาคาร์ฟถือว่าเก่งอยู่นะเนี่ยได้ถึงปลาคาร์ฟอะถือว่าโหดอยู่ เนี่ยผู้เล่นระดับอะไรเนี่ย supreme ultra ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้เล่นระดับโหดเลยเนี่ยเก่งจัดอะเล่นได้ขนาดเนี้ยมีใครเล่นได้เท่าพี่ไม่มี
พี่กิตผมว่าเราไปเรือเดียวกันไหมพี่เราไปเรือเดียวกันไหมมีโอกาสรอดเยอะกว่านะ
ไปเรือลำเดียวกัน
ใช่
ทำไมเราไม่สร้างรวมกันแต่แรกพี่อยากรู้แค่นั้นนะทำไมไม่สร้างรวมกันแต่แรก
พี่มาพี่กิตมาพี่กิตพี่มาพี่กิตพี่มาเรือผม
มันมีที่นั่งที่เดียวอะตีไม่ทำที่นั่งสองที่อะ
พี่มาพี่มา ผมจัดให้พี่พี่มาพี่มาพี่มาเรือผมพี่
ทำที่นั่งสองที่มาทำ
เดี๋ยวผมจัดที่นั่ง VIP พี่เลย
เอาที่นั่งสองที่ที่นั่งสองที่ อ่ะแล้วอีกอันเนี่ย เยี่ยม
ไม่อีกอันนึงไม่อยู่ในเรือพี่อีกอันนึงไม่อยู่ตรงนี้ในนี้เนี่ย
ฮะ มีด้วยเหรอไหนอะอีกอันหนึ่งอยู่ไหน
พี่กิต พี่กิตนี่เป็นโลกกำบังนี่
อีกอันหนึ่งคืออะไรพี่ต้องวางเองเหรอ
ไม่เป็นไรพี่อีกอันนึงพี่เข้าไปนั่งในรถแล้ว
นี่ ยิ่งกว่า Free Fire ปักธง ตึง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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้น Free Fire เอ้ยเย้เท่ว่ะ
กิตกันเรือพี่กิตก่อน
เท่เท่เท่ว่ะเท่ว่ะ
เอาพี่ตัวผมวางเก้าอี้ให้อ่ะ
เอ้ย พี่มองไม่เห็น โอเคโอ้โห หนักกว่าเดิมอีก
ไปยังพี่ไปยัง
พร้อม เอาเลยนะ
ไปเลยไปเลยเนี้ย
จัดไป เฮ้ยแล้วเรือลำนั้นมัน โอเคพี่ไม่ต้องขับว่ะเฮ้ยสบายว่ะ ไปไปไปพร้อม
พี่กิตอะพี่กิตพี่กิตเรายังไม่ต้องทำอะไรเลยพี่นั่งเฉยๆก่อน
เอาเหรอ
เพราะเรือมันขับไปได้พี่
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เดี๋ยว ตีเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ละไม่ได้ละเฮ้ยผิดด้าน ผิดด้านผิดด้านเฮ้ยผิดด้าน จะบ้าตายจะบ้าตายไม่ใช่ละไม่ใช่ละเฮ้ยผิดด้าน ผิดด้านเฮ้ย พังตายไม่ตายวันนี้จะตายวันไหนตาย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  เอาเข้าไปเอาเข้าไป ไม่ตายวันนี้จะตายวันไหนวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลองคิดสภาพดูว่าไอเรือลำเนี้ยที่มันไหลไปตามน้ำอะ แม่งโดนอะไรกว่ามันจะพังอะคิดเอาดิ
พี่กิตพี่กิตพี่กิต พี่กิต
ฮะ
เรียกแม่เรือคันนี้แหละพี่ที่ทำผมเอาชนะได้พี่
เออพี่ก็ว่างั้นแหละเพราะว่าพี่ยังไม่รู้ว่าอะไรจะทำมันพังได้ดูดิเนี่ยยังมันชนมาเยอะแล้วไม่เห็นพังเลย
โคตรเหนียวไอ้เหี้ย
สรุปก็คือเราปล่อยไปอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่คือแล้วปล่อยอย่างเลยพี่
เฮ้ยง่ายว่ะ จริงไหมเนี่ย โอ้โหเองดูเรือเองกับเรือพี่ดิความแตกต่างอ่ะคือเรือเองแม่งแบบ อย่างโหดอ่ะดูเรือพี่เรือภาพเรือโคตรกากอ่ะ อันนี้ผ่านได้ปะ เฮ้ย
โอ้ระดับนี้ถ้าผ่านไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้ว
เอาเฮ้ยผ่านได้ว่ะแต่มันจริงๆมันติดเสานะแต่มันผ่านได้ผ่านได้เกมมันบั๊กเกมมันบั๊ก เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวมีสายฟ้ามาโจมตีเรือด้วยเหรอใจเย็นนะแค่ปกติอุปสรรคก็ลำบาก
ไอ้ใจพี่แล้วมัน
แค่อุปสรรคก็ลำบากแล้วเองมีสายฟ้าให้อีกเหรอ
ผมบอกกับพี่แล้วผมมันเหนียว
เหยียบคันเร่งไหมเหยียบคันเร่งไหม
อย่า เหยียบพี่อย่าเหยียบเลย
เอ้ยเอาจริงคือตอนนี้เรานั่งเรือครับเฮ้ยเฮ้ยฟ้าผ่าด้วยเฮ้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 ย เฮ้ยไม่ตายแน่นะเฮ้ย ตีมันเยอะไปเปล่าอุปสรรคอะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว
ไอ้ยี่พี่กุ้ยพี่
ชิบหายแล้วเก้าอี้แตกเก้าอี้แตกเรียบร้อยเรียบร้อยตีแตกเรียบร้อยคนขับแตกแล้ว
ทำไม
เรียบร้อยพี่ตายพี่ตายตายเรียบร้อย เรียบร้อยครับแตก ก็ได้มาหมด56ทองเฮ้ยเยอะอยู่ แล้วก็ได้กล่องอะไรวะ
จะหลุดไอ้เหี้ย
กล่องลอยมาสรุปคือ เฮ้ยเอาเรือแบบเมื่อกี้แหละแล้วเราสร้างอันนี้ใหม่สร้างให้มันแผ่ไปใหม่แล้วก็สร้างหลังคาปกคลุมอีกชั้นหนึ่งเมื่อกี้หลังคามันคงน้อยไปหน่อย นี่กำลังหาวิธีทำไงก็ได้หัวตัวเองไม่โดนฟ้าผ่าแบบเมื่อกี้ กำลังนั่งๆเพลินๆเลยฟ้าแม่งผ่าลงมาปัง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 อุ้ยจะตาย ไม่ผ่าลงมาทำไมวะ
มาพี่ไปนั่งเลยพี่ ผมพร้อม
พร้อมแล้วใช่ไหม
ใช่
ไป เอาใหม่ครับช่วงนี้อยู่ในช่วงแก้แค้นพร้อมแล้ว let's go ตอนนี้เรือเราอัปเกรดแบบขั้นสุด
เอาพี่คิดรอบนี้พี่คุมเรือด้วยเนาะ
ไป รอบนี้คุมเรือได้แล้วใช่ไหมไป go เลย
ใช่คุมเรือด้วยไอ้ที่ก็ผิด
ฮะ
เกือบตาย
กดอะไรอ่ะ กดอะไรไป
ไอ้กดกระโดดออกพี่
ไป let's go
ไอ้ยี่กดอีกแล้ว
ตีเอ็งฟังพี่ดีนะ พี่มันจะบอก พี่คุมเรือไม่ได้ อันนี้เรื่องจริงพี่ไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้โม้
ใช่พี่ตายพี่พูดพี่ไม่
ใช่ คุมเรือไม่ได้จริงๆอันนี้ไม่ได้โม้
เราได้ปะโกย
เพราะงั้นพี่ถึงบอกเองว่า ก็ขอให้เราเอาเฮ้ยทำไมเองหัวโล้นครับตี ทำไมเองหัวโล้น <laughs> เอาไอ้เหี้ยตายไอ้สัส โอเค
เอ้ยพี่ทำไมไม่คุยกันวะพี่
เฮ้ยน้องชาย มันบังคับยังไงวะ อ๋อ ไอตัวบังคับคือตัวนี้เว้ย นี่ไอคนบังคับมันคือคนด้านหลังเองไม่บอกพี่แล้วเทอร์โบใช้ไงวะ เอ้าเฮ้ย หลุดไอชิบหายแล้วเทอร์โบ เทอร์โบเทอร์โบ อ๋อกด F กด F เพื่อใช้เทอร์โบอ๋อโอเคโอเคเออตายตาย ตายตายตายโอเคตาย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  เดี๋ยวดิเอ็งรีบเหรอ เกมเจมอนิมอลขอความร่วมมือของคุณโอเค เอ้ยด่านเกือบสุดท้ายแล้ว
เอ้ยพี่คิดเอาดี
เกือบ จริงเกือบสุดท้ายเนี่ยด่านเดียวด่านสุดท้ายพี่ไม่ตายปะถ้าพี่ไม่ตายพี่ด่านสุดท้ายเนี่ย
ใช่ถ้าพี่ไม่ตายพี่ได้ตาย
อ๋องั้นพี่ปล่อยเลย เพราะว่ายังไงก็ตายดูจากทรงละเรือแม่งมีอยู่แค่เนี้ยเอาอะไรไปสู้วะตีแม่งเอาจริงจากใจป่ะตอนเนี้ยเรือแม่งมีอยู่แค่แบบ มันไม่ใช่เรือตีมันเหมือนซากแบบ แค่มีที่นั่งให้พี่อะตอนเนี้ย <laughs> ใช่คือรอดได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยแล้วมีแต่ที่นั่งด้วยประเด็นอะจริงจะรอดตีจะเข้าด่านสุดท้ายด้วยที่นั่งอย่างเดียวเว้ย เฮ้ย ด่านสุดท้ายว่าตี แต่ว่าเรือพังก่อน ใช่เรือ
พี่คิดอ่านนะน้ำตกกับพี่มันจะเป็นน้ำตก
ใช่เรือยังพังก่อน ใช่ปะ อืม
พี่คิดเต็มไหมเต็มปากหนึ่งคำเลยนะพี่อร่อยไหม
อร่อยอร่อย ตีช่วยพี่ด้วยว่ะคือเรือเองไม่น่าไหวแล้วอะแต่ของที่เองมาทำเรือแข็งแรงมาก พี่ยอมรับเลยเอาจากไหนวะ
คือตอนนี้ผมกำลัง modify ท่อมันอยู่พี่
อ๋อมือไฟท่อโอเคโอเคได้ ไม่ต้องห่วงน้องชายพี่กำลังจะ ผ่านปะวะ
พี่คิดพี่คิด พี่คิดถ้าพี่คิดตายพี่มาดูเรือผมพี่
เฮ้ย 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 ถ้าสมมติไม่ตายคือรอดนะคือชนะนะ ชนะก็หาแล้ว แม่งมีด่านสุดท้ายเป็นน้ำตกอีก เฮ้ยจะตาย ทีเดียวปะ สวยนะถ้าผ่านผ่านปะ ผ่านปะ และแบบและผ่าน และผ่านไง และผ่านไงเออ
ตัดติดพี่
เอาผ่านจริงปะ จริงปะ ตกใจหมดเลยครับอะไรเดี๋ยวสะดุ้งเลย และผ่านไงตีผ่านปะ
พี่คิดอยู่แล้วป่ะพี่
จริงปะเนี่ยแล้วมีอะไรมีสมบัติให้พี่ไปรับเหรอให้พี่ไปเอาเหรอ
ใช่มันเป็นสมบัติ
เหยียบทรายได้ปะ ไปใกล้อย่างนี้ได้ปะ ไม่กล้าลงเหยียบน้ำกลัวแตก เออเรือข้ากด F F ไม่ได้เพราะว่าเทอร์โบตีมันพังไปแล้วมันแตกไปแล้วเทอร์โบ โอเคครับตอนนี้เรือผมกับน้องชายได้แตกไปแล้วแล้วเราจะได้รับสมบัติกับคนหัวโล้นที่ไม่มีผม เหมือนน้องผมเหมือนตีเลยพี่อะไม่มีผมไม่ไปถึงด่านสุดท้ายไอ้เวนเอ้ย เอ้าสมบัติคืออะไรวะ สมบัติคือทองคำเย้แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหสองโอ้โหสมสวยสวย แล้วไง ได้บล็อกอะไรก็ไม่รู้ไปตีเป็นบล็อกเหมือนบล็อกพลังงานอะไรบางอย่างหนึ่งก้อนกับทองอีกประมาณ
พี่คิดว่า
โอ้ทอง105ก้อนอะของพี่อะ อ๋อคือแค่เนี้ยเหรอคือแค่เราสร้างเรือแล้วก็ วนกลับมาสร้างใหม่เนี่ยนะ
ใช่